GLC ดีเซลมาแล้วครับ คันนี้ปี 2022 เลยนะครับ รถใช้งานมาแค่ 2 ปีกับอีก 11 เดือนเท่านั้นนะครับ ใครหารถปีใหม่ๆ วิ่งน้อยๆ แล้วก็อยากได้รถเครื่องดีเซลนะ ผมบอกเลยผมได้มาคันนี้นะหายากมากนะฮะ หาปีใหม่ๆเนี่ยยากจริงๆนะครับ ต้องบอกว่าคันนี้มาด้วยสีเทาเข้มๆนะ ไม่ใช่สีดำนะ มองจริงๆเนี่ยเหมือนสีดำเลย เทาเนี่ยมันจะเหมือนเทากราไฟต์นะครับ สวยมากนะสีตัวนี้นะครับ ตรงนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็น GLC 220D AMG ตัวท็อปหลังคาซันรูฟครับเขาเรียกว่าโฉม facelift แล้วนะฮะ 2022 ลูกค้าออกวันที่ 28 เดือน 9 ครับ ปี 2022 นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย warranty 3 ปีแสนโลยังเหลืออยู่นะครับ ยังเหลืออยู่นิดนึงนะ ต้องบอกว่า เฮ้ย ใช้งานแค่ 2 ปีกว่าๆเนี่ย น้อยมากนะครับ กระจังหน้า AMG นะฮะ Diamond Grille นะโลโก้เบนซ์นะฮะ ขนาดใหญ่ กล้องมีรอบคันแล้วนะครับ กันชนหน้าครับ ทรง AMG ครับ ตัดด้วยโครเมียมนะฮะ เซ็นเซอร์เนี่ยมีรอบคันนะ ไฟหน้าเนี่ยเป็นแบบ Multi Beam LED แล้วนะครับ แล้วสังเกตว่าไฟตัวนี้เป็น facelift แล้ว facelift แล้วปี 22 ด้วยนะครับ สวยมากนะ หลังคาซันรูฟออกห้างเนี่ยเกือบ 4 ล้านนะ ประมาณ 3 ล้านกว่าๆนะครับ ล้อครับต้องได้เป็นล้อ AMG อยู่แล้วตัวนี้นะครับ มาพร้อมกับยางคอนตินะ ยางกิตินะครับ ตัวนี้ก็ต้องบอกว่า ปี 2024 ขอบ 19 นะฮะ ตัวล้อเนี่ยจะเป็นเหมือนลายดาวอ่ะ แล้วก็เทาตัดด้วยปัดเงานะครับ แล้วก็มีโลโก้ AMG สวยมากนะครับ ยางก็ใหม่ๆนะฮะ สีนะเน้นย้ำนะฮะ เรื่องสีรอบคันเนี่ยผมเช็คแล้ว ยังไม่เคยทำสีเลย สีเนี่ยบางเดิมนะ ตัวถังนะ เดิมสนิทนะครับ บันไดข้างมีกล้องด้านข้างมีกระจกมองข้างเนี่ยปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวในตัว แล้วก็มีเตือนรถด้านข้างด้วยนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยคาดด้วยโครเมียมรวมถึงราวหลังคาโครเมียมนะครับ หลังคานี่เป็น panoramic glass roof นะครับ เปิดปิดด้วยไฟฟ้านะครับ เป็นหลังคาแก้วขนาดใหญ่ Comfort Access ตัวนี้นะคะให้มาเยอะนะ ให้มา4บานเลย สังเกตดูจะเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะฮะ ให้มา4บานด้วยกันนะฮะ โอ้โห สวยมากนะครับ สีนี้โคตรสวยเลยนะฮะ บอกเลยว่าใครชอบสีเทาเข้มๆนะ โอ้โห นี่มาแล้วหายากนะ สีนี้ไม่ค่อยมีนะฮะ GLC 220D นะ D คือดีเซลล้วนนะครับ ไม่ใช่ plug-in สำหรับไฟท้าย LED ที่คุณเห็นเนี่ยเป็นแบบเขาเรียก facelift แล้ว จะเป็น LED ทรงสี่เหลี่ยม 2 วงแบบนี้นะครับ ฝาท้ายได้ไฟฟ้านะ กันชนท้ายทรง AMG Diffuser สีดำด้านนะ คาดด้วยโครเมียม เซ็นเซอร์ท้ายมีนะครับ ทะเบียนสงวนคืนเจ้าของนะครับ สปอยเลอร์หลังพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 มีนะครับ กิฟมากนี่กว้างๆเลยนะครับ GLC นะฮะเนี่ยพื้นพรมกระดุมนะฮะ มีช่องใส่ของมีตาข่ายบังของนะครับ ตัวเบาะเวลาเราพับเบาะครับเราสามารถพับตรงนี้ได้ 60-40 นะครับดึงนี้เป็นสวิตช์ไฟฟ้านะครับมันก็จะพับให้นะครับ ตัวม่านหลังนี่ดึงมาปิดอย่างนี้นะครับได้นะครับ แล้วก็ช่องที่แขวนของมีมาให้นะฮะ อันนี้เป็นตัวที่รัดตะข่ายสำหรับดึงของนะมันจะมีตะข่ายอยู่ด้านล่างนะครับไม่ได้เอามาใช้ ผมกระดุมเปิดขึ้นมาดูดิใหม่กิฟติ๊กเกอร์นี้ไม่ได้แกะนะตรงโครเมียมนะครับ เปิดขึ้นมา นี่ข้างในเนี่ย เดิมๆทุกอย่างนะมีกล่องใส่ของอันนี้ฮะตะข่ายบังของครับยังไม่ได้แกะออกมาใช้นะจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ชุดปะลมยางไฟฉุกเฉินนะฮะครบนะ อ้าวโครงสร้างล่ะเป็นยังไงบ้าง ขอดูโครงสร้างฝั่งนี้ก่อน เดิมนะนี่สติกเกอร์นะเป็นเหรียญบาทเนี่ยแล้วก็ดูเดิมสนิทนะครับ เดิมเลยนะรับประกันได้นะคันนี้เนี่ยใช้เครื่องวัดสีตัวถังและเดิมจริงนะไม่มีแกะอยู่แล้วน็อตเนิร์ดนะฮะเนี่ยสติกเกอร์อยู่ครบนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยตัวนี้มีติดกล้องบันทึกหน้าหลังของ Mercedes-Benz นะอันนี้ด้านหลังด้านหน้าก็มีของ Benz ด้วยนะครับก็ชุดหนึ่งก็ หลายหมื่นอยู่นะครับ สำหรับตัวนี้ต้องบอกก่อนว่า GLC เนี่ยมันจะมีทรง coupe กับไม่ coupe ตัวนี้เนี่ยจะไม่ coupe นะหลังคาจะไม่ลาดนะครับเหมาะกับใครเหมาะกับคนที่ต้องการพื้นที่ ด้านหลังกว้างๆสูงๆกลัวหัวติดหรืออะไรเงี้ยนะครับก็ ตัวนี้ก็ตอบโจทย์นะครับก็เหมาะกับผู้ใหญ่อะทรงมันจะผู้ใหญ่หน่อยนะครับ สติกเกอร์ป้ายมอกเนี่ย กิฟอะนะฮะ ผมว่าอย่างเงี้ย คือรถมันยังใหม่ๆอยู่แล้วเนาะ สวยเลยนะสีเทาแบบกราไฟต์อะนะฮะสวยเลยนี่ภายในครับเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ ตัดด้วยลายไม้สีดำนะครับ เบาะไฟฟ้า memory 3 จุดนะครับมีไฟ ambient light นะฮะตอนนี้เราใช้เป็นสีม่วงอยู่มันจะสะท้อนลงมานะอยู่ตรงนี้ไฟมันจะซ่อนอยู่ด้านล่างนะครับ central lock นะกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับ ช่องวางของต่างๆ ปุ่มเปิดฝาท้ายไฟฟ้าอยู่ตรงนี้นะ scuff plate ครับ Mercedes-Benz นะยังไม่ได้แกะพลาสติกเหมือนกันนะแล้วก็พร้อมไฟนะสีขาวนะครับ นี้ไฟหน้าออโต้มีปุ่ม push start คอนโซลแอร์ทรงกลมนะครับสวยๆเลยคอนโซลด้านบนเนี่ยตัดด้วยหนังสีดำครับเดินตะเข็บด้วยด้ายสีเทา สำหรับตัว GLC Facelift ครับดูที่หน้าปัดเรือนไมล์ครับจะเป็นดิจิตอลทั้งหมดแล้วนะครับตรงนี้สามารถปรับเปลี่ยนหน้าจอได้นะดิจิตอลตรงนี้เลขไมล์ครับ 83,000 โลครับรถเข้าศูนย์เบนซ์ตลอดนะครับทุกระยะนะครับ ซูมเอาออกมาก็จะเป็นพวงมาลัยครับพวงมาลัยตัวนี้เป็นพวงมาลัยตัวใหม่แล้วนะก็คือมี Touch Control นะครับ Touch Control ก็คือทำหน้าที่เหมือนเมาส์สีดำๆนี้นะครับเนี่ยเราเลือกได้ว่าเราจะปรับเปลี่ยนอะไรให้โชว์หน้าจอเห็นไหม เนี่ยผมจะเปลี่ยนตรงกลางนะให้เป็นอย่างอื่นก็ได้นะฮะคือมันเปลี่ยนได้หมดเลยนะครับมันเป็นจอดิจิตอลแล้วนะครับ นี่ฮะ ส่วนด้านซ้ายก็เป็นควบคุมเกี่ยวกับหน้าจอเครื่องเสียงนะครับตัวนี้มี paddle shift นะอยู่หลังพวงมาลัยนะครับ มี cruise control อยู่ขวามือนะครับ เกียร์คอพวงมาลัยแล้วนะนี่ไม่แกะสติ๊กเกอร์เลยนะฮะรถเพิ่งใช้งานแค่2ปีกว่าเองนะครับใหม่มากๆนะใครหาปีใหม่ๆนะ ผมหามาให้แล้ว จอกลางครับจอกลางเป็น touch screen นะครับนี่เป็นจอกลาง touch screen แล้วมีระบบนำทางนะฮะมีกล้อง360องศานะครับครบนะ ล่างลงมาคอนโซลต่างๆเป็นลายไม้นะสีดำนะฮะ ช่องแอร์3ช่องปุ่มสวิตช์ต่างๆเรียงสีเงินสวยๆแบบนี้นะนี่ก็จะเป็นคอนโซลตรงกลางลายไม้นะเรียบหรูเลย กุญแจ keyless push start นะครับช่องวางแก้ว2ช่องนะครับ นี่ก็เป็น touchpad นะครับเอาไว้ควบคุมจอกลางเหมือนกัน Dynamic Select เลือกโหมดการขับขี่ได้นะนี่ Individual นะครับ Sport Comfort แล้วก็ Eco นะครับมีทั้งหมด4โหมดนะครับก็ดีเซลเนี่ยบอกเลยว่าประหยัดน้ำมันประมาณสัก20กว่า22ถึง25 กิโลเมตรต่อลิตรได้เลยนะ นะครับแล้วก็นี่ฮะ ตรงกลางก็จะมีอันนี้ปิดหน้าจอเครื่องเสียงนะครับอันนี้ปิด traction control นะครับอันนี้มีระบบถอยจอดนะครับระบบช่วยถอยจอดเนาะ แล้วก็มีในส่วนของ เนี่ยนะตรงนี้เป็นอะไร อันนี้เป็น start stop นะ engine นะครับสามารถเปิดปิดได้นะบางคนไม่ชอบให้เครื่องดับตอนติดไฟแดงนะ ตรงกลางเป็นไง สวยนะหนังสวยแล้วเปิดนี้นี่ฮะ ข้างในก็มีช่องชาร์จให้อีกนะครับ ด้านบนนิดนึงครับด้านบนก็จะเป็นกระจกมองหลังแบบตัดแสงลายขอบนะกระจกเขาดูคริสตัลสวยมากนะครับมี นี่ฮะกล้องบันทึกของเบนซ์เลยนะอันนี้แพงเหมือนกันนะครับโอเคแผนคอนโซลหน้านิดนึงครับด้านบนสวยๆเลยนะเป็นหนังนะครับ มีไฟ ambient light นะตลอดคอนโซลหน้าแล้วก็ประตูนะครับเบาะหนัง ปรับไฟฟ้าคู่หน้าพร้อม memory 3จุด เบาะหนังทุกตัวสวยงามนะครับนี่ฮะสีดำ นะฮะแล้วก็เพิ่มความหรูหราด้วยหลังคาแก้วกระจกหน้าหลังนี่มี2บานนะหลังก็มีอีกบานหนึ่งหน้าก็บานหนึ่งเปิดปิดด้วยไฟฟ้านะครับ สวยเลยอันนี้นะ มาดูด้านหลังก่อน นี่แผงประตูต่างๆสวยงามนะแพนไป นี่ฮะช่อง เขาเรียกว่าแอร์หลัง2ช่องนะไฟ ambient light ประตูหลังก็มีนะครับ นี่ฮะเบาะหนังสวยๆใส่คาร์ซีทได้พับเบาะราบได้นะหลังคาดูหลังคาก่อน นี่เวลานั่งแล้วมันรู้สึกปลอดโปร่งนะครับ นี่คือตัวท็อป AMG นั่นเองนะ มาดูเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์เนี่ยต้องบอกว่าประหยัดน้ำมันจริงๆนะสำหรับเครื่องดีเซลของเบนซ์นะครับ นี่ นะ เครื่องยนต์ของเขาเนี่ยเป็นดีเซลล้วนๆนะไม่ใช่ plug-in นะเบนซ์ตัวนี้มันจะมี plug-in ด้วยนะครับสำหรับแรงม้าอยู่ที่194แรงม้านะเป็นเครื่องยนต์อยู่ที่ 2,000 ซีซีครับ น็อตไม่แกะเลยนะนี่ไม่แกะนะ น็อตฝาไม่แกะนะ ไล่มา ฝาโปร่งรูกลมสวยนะครับอย่างที่ผมบอก สีเดิมนะฝากระโปรงก็สีเดิมนะฮะ ยังไม่เคยทำสีนะฝาโปร่งเนี่ยเดิมนะครับก็น็อตไม่แกะนะครับ น็อตแก้มก็ไม่แกะนะครับ ไม่แกะเลยนะนี่เดิมหมดเลยชุดแผงคานหน้าเป็นไง นี่เดิมๆหมดนะครับ194แรงม้านะบอกเลยว่าโคตรขับสนุกนะดีเซล นะหายากแล้วบอกเลยว่าราคาซื้อขายต่อเนี่ยขายง่ายมาก รถ SUV เครื่องดีเซลของเบนซ์เนี่ยราคาโคตรแข็งนะก็วันนี้ฝากไว้ด้วยนะโทร 087-440-8888 นะครับดูรถที่โยรัชดา BY คุณแบงค์พระราม9แยกผังเมืองนะครับคันนี้ราคาเพียง 2,199,000 บาทนะครับติดต่อมาได้เลย